สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องดากับแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องดาก็จะมาทำเมนูผัดหอยเชอรี่ หรือว่าผัดกะเพราหอยเชอรี่นะคะ ใส่ใบชะพลูนี่นะคะ ใบชะพลูแล้วมีใบกะเพราแล้วก็หอยเชอรี่นะคะ แล้วก็พริกกระเทียม กระชายค่ะ มี3อย่างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่น้องดาก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะ ลวก สวัสดีแม่เอาบางโอนเนี่ยนะแม่น้องดาก็ นังผัดขยอง หอยเชอรี่เด้อขยองหอยเชอรี่ดักใบชะพลูแล้วก็เปียกเปราสกใส่ยืงเด้อนะ แม่น้องดาก็จะใส่แล้วนะคะ ต้มก่อน ดับกลิ่น นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เมนูของแม่น้องดาทำง่ายกินง่ายค่ะ ไม่มีสูตรนะคะ คิดเองทำเองค่ะ รอให้ต้มให้เดือดก่อนแล้วค่อยเอาไปล้างแล้วก็จะเอามาผัดนะคะ แบบบ้านๆของแม่น้องดาเด้อต้ม แม่น้องดาต้มหลายรอบแล้วนะคะ เอาออกจากตู้เย็นแล้วแม่น้องดาก็ เอามาต้มน้ำร้อนอีกนะคะ เดี๋ยวแม่น้องดาก็จะ ลวกนะคะ จะตัก เอาแต่ หอยแล้วไป นี่นะคะแม่น้องดาก็ตักแล้วจะเอาไปล้างอีกทีค่ะ มันนะคะโอ้ใส่เยอะ ใส่พริกแกงนะคะนี่นะคะ จะผัด นี่นะคะ ใส่พริกแกงแล้วนะคะ น้องดาก็จะผัดแล้ว ค่ะ เหมือนแกงค่ะ หรือมัน เหมือนแกงก็ได้นะคะ ผัดให้หอม แม่น้องดาก็จะใส่รสดีนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ปลาค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ผัดค่ะ แม่น้องดาก็ใส่กะทิ ตอนนี้ก็เป็นพระเอกของเรานะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่หอยเชอรี่ค่ะ นะคะ พระเอกในงาน นะคะ นี่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ผัด มันสุกแล้วนะคะ เพราะว่าแม่น้องดาต้ม 2-3 รอบแล้ว แล้วก็ต้มเสร็จก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ก่อนที่จะเอาออกมาทำกินก็เอามาแช่น้ำ แล้วก็มาต้มอีกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สุกนะคะ สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้องดาก็ใส่กะทิไปอีก ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกเลยค่ะ เหมือนแกงเลย มันจะได้อร่อยค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วแม่น้องดาก็ชิมนะคะ พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องดาก็จะใส่ ใบชะพลูนะคะ นี่นะคะ ใบชะพลู แล้วก็ใบกะเพรานะคะ ผสมกันเลยค่ะ รวมกันเลย รวมគ្នាเด้อ นะ ដាក់ใบชะพลู ដាក់กะเพรา นี่นะคะ มันก็ได้แล้วนะคะ ผัดกะเพราใบชะพลู หอยเชอรี่ค่ะ ผัดกะเพราหอยเชอรี่ใส่ใบชะพลูค่ะ แม่น้องดาก็ขอฝากติดตามช่องน้องดากับแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ